พระพุทธองค์ก็เลย สาธุ ตอบถูก โมทนาเลยนะสาธุ โอ้ พระพุทธเจ้าสาธุก็ปลื้มไปเรื่อยๆนะยิ่งปลื้มเนี่ย คำถามที่สอง คือคำถามอะไรจำได้ไหม แล้วเธอจะไปไหน ทำไมถึงตอบไม่ทราบ ก็เพราะหม่อมฉันไม่รู้ว่า ตายแล้วจะไปไหน พระพุทธเจ้าก็สาธุ โอ้ปลื้มไปเนี่ยความปลื้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย คนที่ฟังอยู่ด้วยก็ อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง <laughs> คำถามที่สาม ไม่ทราบจริงๆเหรอ ตอบว่า ทราบเจ้าค่ะ ทำไมถึงตอบทราบ ทราบว่า ตายแน่ๆ หม่อมฉันต้องตายแน่ๆ พระพุทธเจ้าก็ สาธุ คำถามที่สี่ ตกลงทราบหรือไม่ทราบเนี่ย ไม่ทราบเจ้าค่ะ
แม้ปิ่นโต จะมีเพียงเขาเดียว แต่ก็เอี่ยวพระเนตรหมดทุกองค์ เพราะเราไม่เฉพาะเจาะจง ถวายสงฆ์ทั้งหมดเป็นสังฆทาน สลากพัด